สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจ Fokiss Channel นะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม Story of Seasons Pioneer of Olive Town เช่นเคยนะคะ เมืองมะกอกของเรานี่เอง วันนี้เราจะมาพูดถึง Koropon ดีกว่านะคะ อ่า เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสำคัญแล้วก็หลายคนก็จะงงว่ามันคืออะไร เวลาที่เราเนี่ยค่ะ ตอก อ่า หรือว่าทำกิจกรรม activity ต่างๆ เราจะสังเกตเห็นว่ามันมีแบบตัวสีชมพูวิ่งออกมาใช่ไหมคะ ตัวสีชมพูเนี่ยก็คือ อ่า follower Koropon นะคะ เป็นน้องชมพูตัวน้อย อ่ะ เป็น Koropon ตัวน้อยนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะต้องทำการสะสมน้องชมพูตัวน้อยให้ได้เยอะๆ มันจะเยอะก็ต่อเมื่อเราทำกิจกรรมต่างๆนั่นเอง เราสามารถเช็คได้ด้วยนะคะว่าจำนวนของน้องมีเท่าไหร่ ก็ลองเข้าไปในกระเป๋าของเรานะคะ แล้วก็ไปดูอันแรกเนี่ยค่ะ ใช่ อันล่างสุดเห็นไหมคะ Koropon ฮักเกงพอยโต อ่า point ในการค้นพบ Koropon มีทั้งหมด สี่สิบสี่ นะคะ ตอนนี้ที่เราหาได้มีแค่ สี่สิบสี่ แต่ว่าทุกคนก็สามารถที่จะสะสมไปได้เรื่อยๆ ยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะคะ มันจะพาเราไปปลดล็อกสถานที่ต่างๆด้วยนะคะ แต่จริงๆอะแรกๆเวลาเราเล่นนะคะ ถ้าเราได้ ยี่สิบห้า ตัวนะคะ มันจะมีเหตุการณ์น้องเกิดขึ้น น้องจะพาเราไปศาลเจ้าอะค่ะ แล้วก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแต่ยังไม่สปอยเนาะ หลังจากนั้นน้องจะโผล่มาข้างบ้านเราแบบนี้นะคะ จะ standby แบบนี้นะคะ น้องเป็นเหมือนเป็นภูต ภูตตัวน้อยนะคะ มีแต่คนบอกว่าน้องไม่น่ารักนะคะ <laughs> เรามาดูน้องน่ารักไหมอะ <coughs> เออ ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ ไม่น่ารักหรอ น่ารักไหม น้องไม่น่ารักหรอ น่ารักอยู่ <laughs> น้องคนนี้ชื่อนาบิปงนะคะ จะ จะเป็นตัวหลักที่จะพาเราวาร์ปไปสถานที่ต่างๆ แล้วก็ อ่า จะเป็นคนพาเราไปในหมู่บ้านด้วย เราจะไปใช้งาน Koropon ต่างๆ เดี๋ยวเราพาไปนะคะ อ่ะ เราก็ไปคุยกับน้องนะคะ แล้วจะมีสถานที่ให้เลือกมากมาย อันนี้เราเพิ่งเริ่มเกม เราก็เลยไปได้ไม่กี่ที่นะคะ ตอนที่ที่เราสามารถไปได้ก็จะมีหมู่บ้าน Koropon มีเหมืองลาวา แล้วก็ต้นถั่วนะคะ ซึ่งแต่ละที่เนี่ยมันจะมีให้เราไปเล่นเกมเพื่อเก็บโคโลคอยนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายต่อ ก่อนอื่นเราไปบ้านน้องกันก่อนดีกว่านะคะ อ่า ถึงบ้านน้องแล้ว นี่คือบ้านของน้องหมู่บ้าน Koropon ของเรานั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าก็จะมีตัวเล็กๆวิ่ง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 อยู่นี่ก็คือน้องสีชมพูที่เราเก็บนั่นแหละค่ะ อ่า เราไปคุยกับน้องตัวสีเขียวนะคะ ชื่อมาเนะปง และจะเห็นเป็นแบบนี้ เห็น follower ไหมคะ เห็นที่ลุงหนวดไหม ข้างๆลุงหนวดเนี่ย จะมีตัว follower ที่เราเก็บมาจาก activity เราอยู่ตรงนั้น ให้เราทำการกระจายน้องให้มาช่วยงานอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ ช่วยมากช่วยน้อยก็แล้วแต่กระจายกระจายไป ตามนี้ อันนี้ก็ยี่สิบห้าบ้าง สิบแปดบ้าง หนึ่งร้อยบ้างเงี้ยค่ะ น้องแต่ละตัวจะมีชื่อนะคะ ชื่อคิโรปงก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับต้นไม้อะไรอย่างงี้เนาะ ถ้าอีวะปงก็จะเป็นแบบเนี่ยเห็นไหม ก็จะเป็นเกี่ยวกับสัตว์ใช่ไหม และคุสะ คุสะปงก็เกี่ยวกับหญ้าเกี่ยวกับพืชพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันไม่ไม่เป็นไร คือเล่นๆไปเราจะรู้เองว่าน้องทำอะไรให้เรานะคะ พอเราทำการแจกจ่ายน้องชมพูตัวน้อยให้เสร็จแล้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ไอตัวที่เป็น question mark เนี่ยจำไว้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราจะปลดล็อกยังไง อ่ะ จะสังเกตเห็นว่าน้องก็จะแบบ อันนี้เราใส่ไปร้อยตัวเลยอะ มันก็จะยัวเยียมากเลยอะ โอ้ตอนนี้ฉันไม่มีของให้เธอหรอกนะ แต่ฉันแจก follower ไปแล้วนี่นา ต้องรอพรุ่งนี้เช้านะคะ จะได้ของจากน้องบางทีอาจจะไม่ได้ของ แต่ว่าจะได้เป็นโคโลคอยมา หรือว่า อ่า ได้เป็น อ่า level up ขึ้นมา น้องจะมีเลเวลด้วยนะคะ คือถ้าเรา treat น้องดีหรือแบบว่าเรา เราแบบว่าเติมมาหาน้องบ่อยๆ แล้วเลเวลน้องขึ้นน่ะ เราจะได้ของจากน้องแบบเป็นของที่ดี น้องจะช่วยไปทำงานในฟาร์มไหม ไม่เชิงช่วยทำงานในฟาร์มป่ะ แต่ประมาณว่าแบบ มีของให้เราอ่ะ อืม จริงๆก็ยังเล่นไม่ถึงตรงนั้นหรอกนะ ก็ไปแอบดูคนเล่นมาบ้าง ก็จะประมาณนี้ ใครมีอะไรเพิ่มเติมเม้นบอกได้นะคะ แต่หลักๆประมาณนี้ก็คือ เอา follower ให้น้องแล้วก็อีกวันหนึ่งก็มาเอาของที่น้อง ถ้าไม่มีของก็ได้เป็น level up กับ Korokoin แทนนะคะ เท่าที่เล่นอยู่ตอนนี้ได้แบบนั้นนะคะ แต่ใครเล่นนำไปแล้วก็แชทเมนต์กันบอกกันได้ และนี่ก็คือตัวเต็งของเรานะคะ ชื่อ คุณลุงโอซาปงนะคะ เป็นโอซาปงมีหนวด คุณลุงโอซาปงอันบนสุดจะเป็นโคโลช็อปนะคะ คือโคโลคอยที่เราไปแข่งเล่นเกมต่างๆอะค่ะ แล้วก็เราจะได้โคโลคอยมา แล้วเอาโคโลคอยมาแลกของต่างๆจากลุงตรงนี้ได้เลย เห็นค่าโคโลคอยข้างบนไหมคะ ที่เป็นดอก ไอ้ที่เป็นเหรียญสีเขียวอะ ใช่ค่ะ แล้วก็เอามาแลกตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จอันที่สองนะคะ จะเป็นโดบุสึหรือเพโตะก็คือสัตว์เลี้ยงแล้วก็สัตว์ สัตว์วัว สัตว์ สัตว์ที่เราเลี้ยงเพื่อเพาะพันธุ์กับน้องหมา น้องแมวของเราเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเราต้องไม่ต้องการเขาแล้วเนี่ย เราก็คลิกเข้าไป แล้วมันก็จะมีให้เลือกว่าจะแยกวัว หรือแยกไก่ หรือแยกม้า หรือว่า หรือว่าแยกเพชรเนี้ยค่ะ ลองกดนะ เนี่ย แล้วก็ให้เลือกว่าเราจะไม่เอาตัวไหนอย่างเงี้ย แล้วน้องก็จะจากเราไปนะคะ เศร้าอ่ะ แล้วก็อันนี้คือของที่หล่นหาย ตอนนี้ยังไม่มีของที่ทำหล่นหายไม่รู้อะไรเหมือนกันนะคะ อันนี้ ใครทราบก็มาบอกกันได้ หลักๆก็จะมีอยู่สองอย่างนี้สำหรับคุณลุงก็คือแลกโคโลคอยกับ อ่า ถ้าไม่ต้องการสัตว์ก็มาปล่อยตรงนี้ค่ะ ที่ ที่หลักๆที่เห็นเขาใช้กันนะคะ โอเคก็จะมีหลายๆตัวอย่างที่บอกนะคะ แต่เราต้องค่อยๆปลดไปนะ ใช่ เห็นไหม ก็จะมีหลาย หลายตัว แต่เราต้องค่อยๆปลด ปลดล็อกแต่ละตัว แล้วจะปลดล็อกยังไง เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ อ่ะ กลับไปที่หมู่บ้านของเรานะคะ ฟาร์มของเรานะคะฝนตก <laughs> โอเค อ่า เราจะพาไปดูนะคะว่า ไอ้น้อง follower เมื่อกี้มันสำคัญขนาดไหนนะ โอเคค่ะ ให้เราเดินไปตรงนี้นะคะ ตึ๊ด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 เล่นจนร้องเพลงได้แล้วนะ อ่า นี่เห็นไหมคะ น้องนี่เป็นผีสาวนะคะ ฮัลโหล こんにちは สวัสดีค่ะ และนี่อะค่ะ ก็คือศาลเจ้า กดอธิษฐาน เห็น point Koropon ของเราไหมคะ มี สี่สิบสี่เมื่อกี้ค่ะ ใช่ แล้วเอามาแลกตรงเนี้ยค่ะ ซึ่งมันก็จะแลกให้หัวใจเราเพิ่มได้ด้วยนะคะ ซึ่งแลกไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็จะมีพัฒนาฟาร์มของเรานะคะ แล้วก็ พวกนี้เห็นไหมคะ หาตาปง ซูริปง อะไรพวกนี้ค่ะ ไอ้ปงปงพวกนี้ที่เราหาปงปงก็คือ แลกเพื่อปลดล็อก ไอ้เมื่อกี้ที่เป็น question mark อะค่ะ นึกภาพออกไหมคะ ที่เราเข้าไปในหมู่บ้านเมื่อกี้แล้วมันแบบเป็น question mark เราจะปลดล็อกมันโดยการที่เอา อ่า point Koropon ของเรามาแลกตรงนี้นะคะ งงไหมอะ ดูเครียดเนาะ ดูเครียดอะ เอาเป็นว่าเก็บไอ้สีชมพูไว้เยอะๆแหละค่ะ แล้วก็เอามาแลกตรงศาลเจ้า อย่างนี้ง่ายกว่าไหม เออ แค่นั้นแหละนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ Koropon แล้วมีอะไรอีกเกี่ยวกับ Koropon ก็พาวาร์ป อ่า ให้ของแล้วก็ อ่า ได้ของมา แล้วก็ไม่มีอะไร แล้วก็พาวาร์ป ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ อืม แล้วก็อยู่ในมูระตรงนั้นอะ หลักๆ มีแค่นี้นะคะ สำหรับ Koropon ใครมีอะไรเพิ่มเติมก็บอกกันมาได้นะคะ อืม เวลาที่เราจะไปสถานที่ต่างๆ โดย Koropon พาไปเนี่ย ก็มีหลายที่เลยนะคะ อืม ไปอ่านได้ในเพจของเรานะคะ เราสรุปไว้ให้แล้วว่า มีสถานที่ไหนบ้างที่เราจะได้ไป นอกจากเหมืองลาวา นอกจาก อ่า อะไรอะ ต้นถั่ว แล้วก็ อ่า ดินแดนทะเลสาบ อะไรเงี้ยค่ะ คือหลายที่มากที่น้องจะพาเราไป แต่ขอให้เราอะเก็บน้องให้ได้เยอะๆ แล้วก็เดี๋ยวเหตุการณ์ต่างๆ ก็จะตามมาเองนะคะ แต่ระหว่างนั้นน่ะมันเราก็ฟาร์มเพลินแล้วอะค่ะ โอเค วันนี้ดูเครียดๆหน่อยไม่รู้อะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วเนาะ เกี่ยวกับ Koropon ใครแบบรู้อะไรมากกว่านี้ก็เม้นบอกได้นะคะ หรือว่าใครมีอะไรเพิ่มเติมก็แนะนำกันมาได้ ขอบคุณมากนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่